ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ ผู้ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมต่อพ่อท่านผู้เป็นสัมมาสัมพุทธสาวก และเป็นพระนิยตโพธิสัตว์ ผู้ที่จะบำเพ็ญบารมี ไปเพื่อ บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ขอนมัสการ ผู้ทรงศีลทุกท่านครับ เจริญธรรมญาติธรรมทุกคน วันนี้อาตมาก็เอากฎแห่งกรรมมาอ่านให้ฟังอีกละ นะ อาตมาชอบเพราะว่า สนใจทางธรรมก็เรื่องกฎแห่งกรรมนี่นะบางคนทำอยู่เป็นหลายปีหลายสิบปี กว่าจะเกิดผลตอนชรา เออ ก็เป็นเรื่องของ อจินไตย เป็นเรื่องที่คาดคำนวณได้ยาก ว่าทำแล้วจะต้องได้ผลเร็วจะต้องได้ผลเช่นนี้เช่นนั้น ไม่แน่นอน แต่ทำมีผล กรรมการกระทำทางกายวาจาใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าต้องทำการงานอันไม่มีโทษ การงานอันไม่มีโทษก็คือกายวาจาใจ ที่ไม่เป็นโทษ ตั้งแต่ตัวเอง โดยตรงเลยกฎแห่งกรรมนี่นะ บางคนยังไม่ได้รับผล ก็คิดว่าโอ้กฎแห่งกรรมคงไม่มี บางคนเกิดให้เห็นเร็ว บางคนเกิดมาตั้งแต่เกิด <laughs> พอเกิดมาก็ มีผลแห่งกรรมตามตัวมาเลย มีเยอะเลยนะ ยิ่งยุคนี้ มันละเอียดซับซ้อนนะ วันนี้จะเอาเรื่องที่ค่อนข้างจะ ดูเดือดหน่อยนะ อ่าค่อนข้างดูเดือดคล้ายๆเรื่องที่แล้ว เรื่องที่แล้วเป็นเรื่องอนันตริยกรรม นะเป็นเรื่องที่กระทำต่อพ่อแม่ กระทำต่อแม่ฟันแม่จึงตาย เพราะว่าฤทธิ์เป็นฤทธิ์ยา และเพื่อนยุคบเพื่อนชั่ว นะ และเรื่องนี้คล้ายคลึงกัน ทำไมอีก มามีรายละเอียดผิดกัน นะ ได้รับผลผิดกันคนนั้นเนี่ย เอามีดฟันคอแม่ตาย นะแล้วก็เป็นบ้าถูกเข้าจำคุกแล้วก็เป็นบ้า มันเป็นเรื่องจริงที่เขารวบรวมมานะ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ที่จังหวัดนครราชสีมา ก็มีหลักฐานนะ ผันเป็นชายหนุ่มรูปร่างโปร่งสูงโปร่ง ผิวคล้ำอายุช่วงนั้นประมาณสิบแปดปี เนี่ยช่วงนี้นะเป็นช่วง ใจร้อนอาตมาก็เป็น เป็นลูกคนเดียวของครอบครัวพ่อเสียชีวิตขณะที่ผันอายุได้ปี ทิ้งคุณแม่ลี เลี้ยงดูบุตรชายสุดที่รักอย่างสุดรักสุดหวงและห่วง รินไม่ให้ตายไรไม่ให้ตอมเลยทีเดียวแต่ผัน ก็ เป็นคนมีนิสัยหยาบ แสดงว่าได้รับการเอาอกเอาใจเด็กๆนี่น่ารักในอินดู นะเด็กๆนี่น่าอินดูพูดงั้นสอนงี้แกก็ แกก็ทำตาม เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยช่วงเวลา เขารู้ประสา เริ่มหัดนำ เริ่มสอนเริ่มหัดทำ ไอ้นั่นไอ้นี่ให้เขารู้จักจับงานอะไรต่ออะไร ถ้าพเนาพนอรัก พอพ้นสิบขวบทีนี้ก็เริ่มรู้ประสาหนักขึ้น เข้าวัยรุ่นทีนี้แย่แล้ว สอนไม่ยากไม่ง่ายแล้วนะ คนมีนิสัยหยาบ ก้าวร้าวไม่มีสัมมาคารวะถือว่าได้รับการเอาใจมาตั้งแต่เด็ก ต่อมาเริ่มคบเพื่อนมากขึ้นนี่ มงคลข้อที่หนึ่งนี่สำคัญนะคบคนพาล อย่าคบคนพาลต้องไม่คบคนพาลคบบัณฑิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นอันดับแรกเลยของมงคลสามสิบแปด นะคนเรานี่จะเริ่มต้นชีวิตดีหรือไม่ดีอยู่ที่คบคนพาลอยู่กับคนพาล หรือว่าคบบัณฑิตคบผู้ที่เป็นบัณฑิต หวัง มี ความดี อาตมาก็เจอมาทั้งสองคน ต่อมาเริ่มคบเพื่อน ในที่สุดเพื่อนที่ไม่ดี ก็ชักนำให้เขาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดต่างๆเด็กตอนนี้โอ้โหทั้งในสังคมเยอะเลย นะเริ่มจากดื่มเหล้าสูบบุหรี่เฮโรอีนนะ แรกๆ ก็เพื่อนซื้อหามาก่อน ต่อมาต้องช่วยกันหาเงินมาซื้อพอหมดเงินก็เริ่มต่างคนต่างไปขอพ่อแม่ เพราะไม่พอไม่พ้นซื้อ ขอไม่พอ ไม่ทัน ไม่ทันซื้อของก็ต้องลักเล็กขโมยน้อย ขู่กันโชคทรัพย์ เมา ฉกชิงวิ่งราว งัดแงะ จี้ทำทุกอย่างที่จะได้เงินมา จากชีวิตเด็กเด็กน้อยนักบ้านบ้านนอกคนหนึ่ง ผันคนนี้นะกลายมาเป็นเด็กที่บ้านรังเกียจ ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย ยุค ยุคก่อนนะไอ้ สองพันห้าร้อยสิบหก นะสังคมยังไม่กว้างอะไรมากนะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก สังคมยังค่อนข้าง เอ่อไม่ขยายกว้างมากนะ ใครทำไม่ดีเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะรับรู้ร่วมกัน อยากพูดคุยด้วย แม้แต่เห็นยังไม่อยากจะมองเพราะเชื่อว่าเป็นคนเกเรอันธพาล มีแต่คนสาปแช่งทั้งหมู่บ้านว่าขอให้นรกมาลากมาไปลงนรกเสียที และแล้ววันหนึ่ง เฮ้ย ผัน วันนี้แย่ว่ะ วันนี้กูไปหาแม่ตั้งสามเที่ยวแล้วนะโว้ย แม่ขอดกระเป๋าตังให้แล้ว แล้วนะโว้ย เพื่อนอีกคนช่วยเสริมเผื่อมีทางเฮ้ย ไปไปผือไปอีกเผื่อแกมีมั่ง ไม่ก็หยิบอะไรมาก่อนก็ได้ นะไปขายปากทางตรงสามแยกก็ได้ ไม่งั้นพวกเราแย่นะเว้ย ด้วยความรักเพื่อนหรืออยากยาก็เหลือเดา ผันทนการรับ รบเร้าของไม่ไหว ต้องกลับบ้านไปอีกเที่ยว พร้อมกับเพื่อนๆอีกสี่ห้าคนเดินตามไปห่างๆแม่แม่ เสียงผันเลี้ยงแม่ไม่เต็มเสียงเพราะเพิ่งโดนแม่ด่าไป ไม่ถึงสองชั่วโมง คุณแม่ลี แกไม่ได้หลับเพราะเป็นช่วงเวลาบ่ายสามโมงเย็น แกมองดูลูกชายของแกด้วยสายตาเศร้าซึม แกรู้สึกใจมากจนน้ำตาคลอเบ้าที่มีลูกกับเขาทั้งทีไม่สามารถเลี้ยงให้เป็นคนดีได้ แถมยังเป็นคนเกเรติดยาอีกแกคิดพลางหันไป มองภาพถ่าย พ่อวัน สามีซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วพึมพำอยู่ในใจ พี่ ลูกของเรา เสียคนแล้วโอ้โห ไม่เป็นคน <laughs> เสียคนแล้ว เขากลายเป็นคนชั่วแล้ว ฉันไม่สามารถเลี้ยงให้เขาเป็นคนดีได้เลย น้ำตาของผู้ให้กำเนิดไหลพรากด้วยความเสียใจเพราะลูกเหลวไหล แม่ เสียงผันตะโกนดังขึ้น จนทำให้ แม่ลีสะดุ้งสุดตัว ยกผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตาอะไรอีกล่ะจะมาเอาอะไรอีก ไอ้ลูกไม่รักดี แม่ด่าออกไปด้วยความรู้สึกรันทดสุดที่จะอดกลั้นไว้ได้ แม่ขออีกสักสี่สิบบาทเอง ลูกอ่อนวอน ไม่มีแล้ว มึงจะให้กูกินอะไร ขายได้ก็ไม่มี ครั้นแล้ว ผันก็เดินเข้าห้องนอนไปนะเหมือนไอ้ แล้วนะ ไปหาของตอนแรกแม่ก็นึกว่ามันคงจะหมดหนทางแล้วเข้าไปนอนที่ไหนได้ มันเดินออกมาพร้อมกับกล่องไม้ใบหนึ่ง แม่ลีเห็นเขาก็ตกใจไอ้พัน แกตาเบิกโพลงนะ มึงคิดจะทำอะไรนั่นของพ่อมึงนะ ผันร้องบอกท่าทางรำคาญแม่ พ่อไม่อยู่แล้ว ไปขายเถอะ กล่องไม้บรรจุ ภายในบรรจุพระเครื่องเก่าๆที่พ่อของเขาเก็บรักษาไว้นานตั้งแต่สมัยยังหนุ่มซึ่งเป็นของที่แกหวงมาก หวังรักษาเป็นหวังรักษาไว้เป็นสมบัติของลูกชายคนเดียวของแกนั่นเอง พันถือกล่องไม้ เดินผ่านหน้าแม่ กำลังจะพ้นประตูออกไปนอกห้องนอน แม่หลีก็คว้าเสื้อด้านหลังของลูกชายอย่าลูกอย่าเอาไป มันบาป ขายพระขายเจ้ามันไม่ดีนะลูก เสียงแกอ่อนลง ผันถูกแม่ดึงเสื้อหันกลับมาสะบัดเสื้ออย่างแรงทำให้แม่เซล้มลงไป และลุกขึ้นมาจับขาลูกชายไว้แน่น ผันเห็นหมดทางมองดูเพื่อนที่ยืนอยู่นอกชานบ้านเฮ้ยมึงช่วยถือหน่อย พร้อมกับส่งกล่องไม้ให้เพื่อนอีกคนรับไป อย่าอย่าอย่าเอาไปลูกเสียงของผู้ให้กำเนิดร้องลั่นเตือน ปนขอร้องเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างจะทรุดลงกองกับพื้น เพราะอะไร ผันนั่นเองกระชากเท้าซ้ายหลุด ออกจากการเกาะแน่นของแม่ลี เตะก้านคอผู้ให้กำเนิดเต็มแรง สองสามครั้ง มองเห็นแม่นอนนิ่งจึงชวนเพื่อนออกจากบ้านไป ข่าวการตายโอ้โห อนันตริยกรรม กรรมอันหนัก ที่มนุษย์จะต้อง เลี่ยงไม่ทำ อย่าง ที่สุดเลยอนันตริยกรรมนี่โอ้โห มัน หนักแสนสาหัสนะทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด ทำพ่อแม่ฆ่าพ่อแม่อะไรเงี้ยนะ เออ อย่างพระนี่ก็อุตริมุสธรรมที่ไม่มี เออ อะไรพวกนี้ นะเป็นอนันตริยกรรม เออฆ่าพระอรหันต์อะไรอย่างนี้นะ พ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าโอ้ยเด็กสมัยนี้ยุยงกันใหญ่เลยนะ ว่าโอ้ยไม่ต้องไหว้พ่อไหว้แม่ไม่ต้องไหว้ครูไม่ต้องไหว้พระไม่ต้องไหว้นั้น สั่งสอน อาริ หายนะธรรมให้จิตวิญญาณคน เด็กตอนนี้รับกันโอ้โห แย่เลย เอามาอ่านก็เพราะเหตุนั้นด้วย นะ ข่าวการตายของแม่ลีน แพร่สะบัดไปทั่วสังคมก็ กว้างอะไร นะ ชาวบ้านต่างพากันด่าลูก ฆ่าพ่อฆ่าแม่ และได้ช่วยกันจัดการศพให้จนถึงวันเผาขณะที่ไฟกำลังลุกโหม ผันลูกชายของแม่ลีก็เดินน้ำตาซึมเข้าไปดูและทรุดตัวลงนั่งร้องไห้โฮออกมา แม่ แม่ครับ ผมผิดไปแล้ว ชาวบ้านที่อยู่ข้างๆเห็นนั้นก็ทนไม่ได้ในความชั่วของเขาจึงช่วยกันรุมประชาทัณฑ์กันคนละไม้คนละมือ นี่นะ ผลของบาปอันขั้นแรก โดน ชาวบ้านมัน เกลียดเต็มที่นะ เตะถีบกระทืบเตะ ทุบต่อยโอ้โหคงโดน โดนหนักนะ สมัยนี้คนไม่สนใจกันใครเลวใครชั่วแต่สมัยก่อนนี่ ชาวบ้านนี่เป็นสำคัญเลยนะ บ้านไหนทำไม่ดีนี่จะเป็นเขาก็จะกลัวกันเกรงกัน ว่าเออชาวบ้านจะว่าเอาจะตก จะเป็น ให้ชาวบ้านรับรู้ ว่าชั่วอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะระวัง นะเพราะฉะนั้นสังคมสมัยก่อนจึงค่อนข้างจะดีมาก นะ ใจจิตใจก็เป็นบุญกุศลการมอมเมาคนไม่รุนแรงเหมือนยุคปัจจุบันนะ อืม ลงคนทานคนละไม้คนละมือผู้ใหญ่ชาเห็นเหตุการณ์ไม่ดีแน่จึงเข้าไปหย่าศึกผู้ใหญ่บ้านนะหยุดหยุดก่อนอย่าทำอะไรอย่างนั้น แกร้องห้ามพร้อมกับให้เหตุผลเขาแม่ลูกกัน มันจะทำชั่วทำผิดยังไงก็เรื่องของมันปล่อยมัน ผลจากการชาวบ้านทำโทษ เลือดไหลโสมไม่ทราบโดนอะไรเข้าไปบ้าง เสร็จจากงานศพแม่ผัน กลับกลายเป็นอีกคนหนึ่ง เงียบขรึมไม่พูดจากับใครเพื่อนๆที่มาเคยคบกัน ก็ตีตัวออกห่างหมด เสร็จงานศพแม่ได้เจ็ดวัน นะ วันที่แปดผัน หลับไปด้วยความรู้สึกเหนื่อยเพลีย วัน ศพจัดงานศพเจ็ดวันวันที่แปดนะ นอนหลับไปด้วยความอ่อนรู้สึกอ่อนเพลียตื่นเช้าขึ้นเกือบเจ็ดโมงปรากฏว่า เท้าข้างขวา ขยับไม่ได้ เขาใช้ความพยายาม ในที่สุดเขารู้สึกว่าเท้าข้างนั้นไม่มี โอ้ เท้าหายไปเลย นี่ กรรมเรื่องอนันตริยกรรมนี่ เร่งด่วนเลย นะมันจะแรงมากมัน แรงสุดๆเลยอนันตริยกรรม นะ อืม แรงสุดๆเลยนะ ยืนก็ไม่ได้นะลุกขึ้นยืนก็ไม่ได้ ขามันแข็งทื่อจึงใช้เท้าข้างซ้ายค้ำยัน นะมือทั้งสองข้างยันไปกับพื้นนะกระเถิบตัวออกไปนอกห้องจากวันนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะเคลื่อนย้ายไปทางไหนจะใช้วิธีการเดินแบบนี้ตลอดชีวิต แรกๆเดินได้ช้าเพราะไม่ถนัดต่อมาก็คล่องเดินได้เร็ว เดินนี่หมายถึง <laughs> มันไม่ใช่เดินนะนะ มันก็ใช้ขาช่วยแล้วก็ใช้มือยันไปอย่างเงี้ย มันเขาเรียกอะไรอะ กระเถิบมันไม่น่าจะใช้คำว่าเดิน ชาวบ้านเห็นสภาพต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้ผันมันตกนรกทั้งเป็นแล้วนรกที่มันทำบาปฆ่าแม่ อีกคนร้องบอกว่าบาปจนพระแม่ธรณีไม่ยอมให้มันใช้เท้าเหยียบพื้นเลย โอ้ นะคน ก่อนนี้เขาเกรงมากเรื่องบาปเรื่องบุญ เขาเชื่อเขาเคารพ พระอยู่นะ บางคนก็บอกว่าถ้ากูเป็นพระแม่ธรณีกูจะไม่ให้ส้นเท้าอีกข้างหนึ่งของมันแตะพื้นได้เลย กูจะสูบกลืนชีวิต ให้มันไปเกิดในเมืองนรกหมกไหม้ซะเลย ฮึมไม่สะใจกูเลย <laughs> ชาวบ้านเกลียดแสนสาหัสนะ จากวันนั้นเดือนจากเดือนเป็นปีและหลายปีผันใช้ชีวิตจากการเดิน ไม่น่าใช้การเดินแบบ ใช้ชีวิตการเดินแบบเดิมเอาตามหนังสือแล้วกัน การเดินแบบเดิมคือส้นเท้าเนี่ยส้นเท้าเปื่อยมือทั้งสองข้างแตกเป็นแผลเวอะหวะ ทั้งเลือด ทั้งหนองไหลเยิ้มแมลงวันตามเกาะตลอดเวลาโอ้ย เป็นอะไรเป็นสัตว์นรก นรกทั้งเป็นเป็นเช่นนี้เนาะ วันหนึ่งขณะที่ผันกำลัง กระเถิบใช้คำว่ากระเถิบเนี่ยถึงจะถูก กระเถิบไม่ใช่เดินหรอกนะกำลังกระเถิบออกจากบ้าน หวังเดินทางไปหมู่บ้านอื่นเพื่อขอทานชาวบ้านกินตามเคย ก่อนออกพ้นประตูด้านนอกมีผู้อาวุโสท่านหนึ่งยืนมองด้วยความสมเพชเวทนา สลดหูยิ่งไม่ใช่ใครอื่นผู้ชายผู้ใหญ่ชานั่นเองแกพึมพำอยู่เหมือนปราลบให้ตัวเองว่า ผันเอ้ย มึงประมาทมัวเมา มึงเห็นคนอื่นเห็นเหล้ายาเสพติดดีวิเศษกว่าแม่บังเกิดเกล้าของมึงมึงมีแม่ดีแสนดีเป็นแม่พระเป็นเทวดาเป็นพระพรหมประเคนให้มึงทุกอย่างจนหมดตัวมึงยังไม่สำนึกพอแม้แต่ชีวิตของผู้ให้กำเนิดมึงยังไม่เว้นไอ้ผันเอ้ย มึงพ้นจากนรกเมื่อไหร่มึงบอกกูด้วย เชื่อแน่เลยว่าต้องลงนรกเนาะ อ่า อันนี้เอามาอ่านสู่กันฟัง นะ เรื่องที่ค่อนข้างรุนแรง เป็นอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมนี้ให้ผลแรงนะ คนที่ด่าว่าพ่อท่าน เราก็มั่นใจว่าพ่อท่านเป็นพระอรหันต์ ถ้าพ่อท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์วิบากกรรมที่ด่าว่าก็บาปแล้ว เพราะว่าถ้าที่เราอยู่กันมาเราก็ศรัทธาแล้วก็รู้แล้วก็เห็น สิ่งที่ท่านทำ ท่านทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อส่วนรวมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เราก็เห็นเราก็ชัดเจนใจอยู่ ยิ่งท่านประกาศว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นพระโพธิสัตว์ แล้วคนที่เกลียดคนที่โกรธคนที่ด่าว่าท่านอะไรท่านโอ้โห จะขนาดไหน นะอย่าไปฆ่าท่านนะ มันเป็นอนันตริยกรรมทันทีทีนี้ที่ด่าที่อะไรคนที่เคยด่าด่าอะไรแล้วก็รับกรรมวิบากมีเหมือนกันนะ มีเหมือนกันมีเหมือนกันนะ ตายไม่ดีอะนะประเภทตายไม่ดี ตายทุกข์ทรมานอะไรเงี้ย อาตมาชอบ เรื่องกฎแห่งกรรมเพราะว่า มันทำให้เรา ระวัง ระวังไม่ผิดศีลนะ ไม่ผิดศีลต้องระวังแต่อาตมาถึงได้เน้นว่าการปฏิบัติธรรมต้องทบทวนตัวเองให้มาก อาตมาทบทวนตัวเองแบบนี้แหละพอทบทวนปั๊บ แยกแยะให้ถูกต้องชัดๆนะไม่เข้าข้างตัวเองห้ามเข้าข้างตัวเองเด็ดขาดระลึกถึงกรรมของตน นะสิ่งดีก็ขอให้ เกิดปิติเกิดนั่นแต่อย่าไปหลงความดีของตัวนะแต่ให้มีปิติในกุศลที่ตัวเองกระทำระลึกถึงศีลถ้าศีลบริสุทธิ์ดีก็ให้มีปิติ เป็นชำระจิตของตนนะให้ชัดเลย ดีก็ให้ชัดเราไม่หลงตัวมันดีเราก็ทำดีเราเสียสละแทบตายเหนื่อยแสนสาหัส ก็ให้มันชัดให้มันปลื้มใจแต่ยังไม่ใช่ว่าปลื้มแล้วหลงตัวยังใครมาติงมาบอกมาแกละ มาทำไอ้นี่นี่แล้วก็ถือสาถือดี มันไม่ได้นะ กุศลก็ ให้มันชัดในกุศลถ้าจะถูกว่าถูกด่าแล้วมันเป็นอกุศลมันเป็นผลของอกุศลอะไรก็ไม่รู้ทำให้เกิดนะ เรื่องกรรมนี่มันซับซ้อนเขาเรียกว่าอจินไตย คิด ใครไตร่ตรองเหตุด้วยเหตุด้วยผลมันจะบ้าเอา เอาละ พอสมควรแล้วเนาะ ขอยุติ เอาไว้เพียงเท่านี้ เอวัง